ยินดีต้อนรับสู่ช่องมิสเตอร์ไอสตวยก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดมินด้วยนะคะ สิบเรื่องพิศวงทุกวันนี้ก็ยังคงทิ้งปริศนาไว้ให้เราสงสัย เรื่องราวความลี้ลับยังคงเป็นเรื่องที่ชวนให้น่าติดตามแม้ว่าเรื่องราวนั้นจะอยู่ห่างไกลหลายร้อยหลายพันกิโลเมตรก็ไม่อาจหนีความอยากรู้อยากเห็นของเราไปได้ หนึ่ง ชานติเทวี เด็กสาวระลึกชาติ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เด็กหญิงชานติเทวีอายุ สี่ ขวบภูมิลำเนาอยู่ที่นิวเดลีประเทศอินเดียออกมาอ้างว่าชาติก่อนตัวเองได้ตายลงหลังจากคลอดลูกได้สิบวัน แล้วกลับชาติมาเกิดใหม่ซึ่งสามีและลูกในชาติที่แล้วตอนนี้ก็ยังอาศัยอยู่ที่เมืองมัทุราซึ่งห่างจากเดลีเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรแถมตอนอายุหกขวบ เธอยังเคยหนีออกจากบ้านเพื่อจะไปที่เมืองดังกล่าวด้วยทีแรกพ่อแม่ก็คิดว่าลูกตัวเองคงจะบ้าแน่ๆจึงนำตัวไปให้หมอตรวจอาการ แต่เธอกลับเล่าเรื่องชาติก่อนตั้งแต่เรื่องสามียันคลอดลูกซะละเอียดยิบจนหมอเองก็ยังงงสรุปอาการให้ชานติไม่ได้สุดท้ายญาติญาติ จึงลองออกไปตามหาผู้ชายที่เธออ้างว่าเป็นสามีในชาติก่อนแล้วก็ตะลึงกันทั้งหมู่บ้านเพราะดันเจอเข้าจริงๆตามที่เธอบอกแบบแป๊ะๆเสียด้วย ชายผู้นั้นมีชื่อว่าเกดานัทมีอาชีพเป็นพ่อค้าซึ่งภรรยาชื่อลุกดีเทวีได้ตายลงเมื่อเก้าปีที่แล้ว เธอตายหลังคลอดลูกชายได้เพียงสิบวันนี่มันตรงกับที่ชานติพูดทุกประการ ต่อมาเกดานัทได้ปลอมตัวเข้ามาที่เดลีพร้อมลูกชายเมื่อชานติได้เห็นเข้า เธอก็จำได้ทันทีว่านี่คือสามีและลูกของเธอในชาติก่อนแถมยังสามารถบอกรายละเอียดชีวิตของเกดานัท และลูกชายได้ละเอียดยิบจนเกดาเองก็เริ่มจะยอมรับแล้วว่านี่คือเมียรักกลับชาติมาเกิด ว่ากันว่าไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนเรื่องนี้ร่ำลือไปถึงหูของมหาตมคานธีจึงได้ตั้งคณะกรรมการเพื่อพิสูจน์ความจริงขึ้น คณะทั้งหมดพร้อมชานติได้เดินทางจากเดลีไปที่มัทุราเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งชานติก็สามารถจดจำสมาชิกในครอบครัวดังกล่าวได้ครบทุกคนไล่ตั้งแต่ปู่ของลุกดีเทวี และรายละเอียดยิบย่อยต่างๆได้ครบถ้วนจนภายหลังคณะกรรมการก็ได้สรุปว่าชานติคือลุกดีเทวีกลับชาติมาเกิดจริง ชานติเทวีเปิดเผยเรื่องราวชีวิตของเธออีกครั้งในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และอีกครั้งหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก จากการสัมภาษณ์ของเอียสตีเฟนสัน จิตแพทย์ชื่อดังชาวแคนาดา และ เค เอส รวัต ก็ได้ทำการสืบสวนเรื่องนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งการสัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเพียง สี่ วันก่อนหน้าที่ชานติจะเสียชีวิตลงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ได้ยินแล้วอึ้งใช่ไหมล่ะ สอง กะโหลกคริสตัล กะโหลกแก้วแห่งอนาคต หัวกะโหลกชิ้นนี้พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอังกฤษได้มาไว้ในครอบครองเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ว่ากันว่าเป็นอารยธรรมแห่งอดีต ถ้าใครได้ครอบครองครบ สิบสาม หัวคนคนนั้นจะได้รับอำนาจถึงขนาดเป็นผู้ครองโลกกันเลยทีเดียวแต่แท้จริงแล้ว เมื่อมีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ก็กลับพบความจริงว่าหัวกะโหลกนี้เป็นของที่ทำเลียนแบบในศตวรรษที่ สิบเก้า เท่านั้น เรื่องทำท่าจะจบลงด้วยความน่าเบื่อแต่ต่อมาก็มีดันการค้นพบกะโหลกเพิ่มขึ้นอีกหลายหัว เช่น กะโหลกของมิเชล เฮดที่เมืองโบราณลูบานทูมในบริติชฮอนดูรัส ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ กะโหลกของลามาทิเบตซึ่งภายหลังถูกส่งต่อให้โจแอนภาคที่เป็นลูกศิษย์และกะโหลกที่ขุดพบโดยนิก จากเมืองโบราณในเม็กซิโกโดยมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันว่าถ้าได้จ้องตากับหัวกะโหลกจะมองเห็นภาพในอนาคต สามารถไขคำตอบปริศนาต่างๆได้มากมายหรือแม้แต่คำทำนายต่างๆของเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้เลยทีเดียวส่วนจะจริงหรือเปล่านั้นคงต้องไปนั่งจ้องตากันสักรอบ สาม สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา สามเหลี่ยมอาถรรพ์ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นเขตอาถรรพ์ที่อยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือมีพื้นที่ประมาณ สี่จุดสี่ แสนตารางไมล์ เชื่อมต่อกัน สาม จุดคือเปอร์โตริโก ปลายสุดของรัฐฟลอริดาในสหรัฐอเมริกาและเกาะเบอร์มิวดา ลือกันว่าเรือที่แล่นผ่านน่านน้ำหรือเครื่องบินที่บินผ่านน่านฟ้าของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้น ต่างก็หายวับไปกับหมอกและควันค้นหากันเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนหลายคนเชื่อว่ามันได้ทะลุออกไปอีกมิติหนึ่ง ความจริงแล้วนักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันพยายามอธิบายด้วยทฤษฎีที่ว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นพื้นที่ที่ มีความแปรปรวนของสนามแม่เหล็กโลกค่อนข้างสูง ระบบนำทางของเครื่องบินและเรือในยุคก่อนๆยังอิงกับสนามแม่เหล็กโลกพอเจอความแปรปรวนก็เลยหลงทางและในปัจจุบันเมื่อมีระบบ จี พี เอส ปัญหาเครื่องบินและเรือล่องหนในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย ทฤษฎีนี้ดูเหมือนจะใช้ได้ดีและเรือรบกับเครื่องบินหลายลำก็ถูกพบว่าตกอยู่ที่นั่นที่นี่เพราะหลงทางจริง แต่ในขณะเดียวกันยังมีอีกหลายลำที่ยังตามหาซากไม่พบสุดท้ายก็เลยยังคงเคลียร์ได้ไม่เต็มร้อยทิ้งให้เป็นปริศนาลี้ลับกันต่อไป สี่ รองโกรงโก อักขระโบราณบอกเล่าภัยพิบัติจากพลังพลาสมา รองโกรงโกหรือโรงโรงคือจารึกอักษรภาพบนแผ่นไม้ที่ปักบนหลุมศพรวมกว่า ยี่สิบ แผ่นถูกพบที่เกาะอีสเตอร์ กลางมหาสมุทรแปซิฟิกในศตวรรษที่ สิบเก้า ลักษณะของอักษรมีรูปร่างแปลกๆบางตัวเหมือนรูปคน บางตัวเหมือนรูปสัตว์ในท่าทางต่างๆกัน ซึ่งในช่วงแรกยังไม่มีใครแปลความหมายของมันได้ ต่อมาในปี สองพันสิบ โรเบิร์ต เอ็ม ชอชนักวิทยาศาสตร์ธรรมชาติแห่งมหาวิทยาลัยบอสตัน ได้เดินทางไปทำงานวิจัยบนเกาะอีสเตอร์และศึกษารูปแบบของจารึกรองกรงโกที่ยังคงหลงเหลืออยู่ มันทำให้เขานึกถึงงานวิจัยของแอนโทนี พรัตนักฟิสิกส์ชาวอเมริกันที่ศึกษาเรื่องรูปแบบของพลาสมาในชั้นบรรยากาศโลก เพราะมันคล้ายคลึงกันมาก นอกจากนี้แล้วโรเบิร์ต เอ็ม ชอชยังพบว่าอักขระรองโกรงโกมันมีความคล้ายกับภาพสลักดึกดำบรรพ์บนผนังถ้ำทั่วโลก หรือแม้แต่ภาพสลักขนาดยักษ์บนที่ราบสูงนัสคาด้วยซึ่งมันน่าจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรสักอย่างที่เคยเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งข้อมูลในงานวิจัยของแอนโทนี พรัตก็บอกว่าในช่วง แปดพัน หนึ่งหมื่น ปีที่ผ่านมา ดวงอาทิตย์ได้ปลดปล่อยพลังงานจากพลาสมาจำนวนมหาศาลด้วย เมื่อศึกษาข้อมูลจากหลายๆงานวิจัยมากๆเข้าโรเบิร์ต เอ็ม ชอชจึงตั้งข้อสันนิษฐานได้ว่ารองโกรงโก น่าจะเป็นอักขระที่บันทึกเรื่องภัยพิบัติที่เกิดจากพายุพลาสมาซึ่งดวงอาทิตย์ส่งมายังโลก ซึ่งทำให้มนุษย์โฮโมซาเปียนในยุคนั้นต้องหลบเข้าไปอาศัยในถ้ำหรือนำหินมาซ้อนทับกันใต้หน้าผา ก่อนที่โลกจะเข้าสู่ยุคมืดมนนานนับพันปีจนอารยธรรมเหล่านี้ต่างสาบสูญไปหมด นั่นเป็นเพียงข้อสันนิษฐานและจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีงานวิจัยใดที่จะไขปริศนาได้อย่างแน่นอนว่า แท้จริงแล้วจารึกรองกรงโกคืออะไรกันแน่ ห้า รอยเท้าปีศาจ รอยเท้าที่ไม่สามารถระบุว่าได้เป็นตัวอะไรขนาดยาว สี่ นิ้วกว้าง สอง นิ้ว พบทั้งทางตะวันออกและทางใต้ของแคว้นเดวอน สหราชอาณาจักร เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มันเป็นรอยเท้าแนวเดี่ยวที่เกิดขึ้นหลังพายุหิมะเป็นรูปเท้าแต่ละข้างที่เหยียบซ้ำรอยเดิม มีระยะห่างเท่ากันเดินเป็นเส้นตรงกว่า หนึ่งร้อย ไมล์ซึ่งเป็นเส้นทางที่ต้องผ่านทั้งสวนหลังคาบ้านกองฟางหรือแม้แต่กำแพงสูง แต่ของเหล่านั้นกลับไม่มีร่องรอยใดๆเลยเหมือนกับว่ามันเดินผ่านทะลุเข้าไปทั้งๆอย่างนั้น หลายคนจึงมโนว่าไอ้นี่มันเป็นรอยเท้าปีศาจชัดๆชาวบ้านต่างหวาดกลัวพากันออกลาดตระเวนแกะรอยเท้า แต่ก็ไม่เคยพบอะไรเลยต่อมาในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันเก้า ปรากฏรอยเท้าขึ้นมาอีก แต่ก็ไม่มีใครตอบได้อีกเหมือนเดิมว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ หก ตำนานกษัตริย์อาเธอร์ กษัตริย์อาเธอร์ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ปักอยู่ที่หิน พ่อมดอย่างเมอร์ลินและเรื่องราวของอัศวินโต๊ะกลม ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของตำนานกษัตริย์อาเธอร์เรื่องราวของกษัตริย์อาเธอร์ผู้นำของชาวบริติชที่ต่อสู้กับศัตรูชาวแซกซอน และการผจญภัยที่น่าอัศจรรย์ทำให้กษัตริย์อาเธอร์กลายเป็นหนึ่งในตำนานที่มีชื่อเสียงที่สุดของอังกฤษ นักโบราณคดีสันนิษฐานกันว่ากษัตริย์อาเธอร์อาจจะมีตัวตนอยู่จริงในราวศตวรรษที่หกโดยเชื่อว่า พระองค์อาจจะเป็นผู้นำของชาวบริติชที่ต่อต้านชาวแซกซอนที่เข้ารุกรานอังกฤษในขณะนั้น แต่นักโบราณคดีบางส่วนก็เชื่อว่ากษัตริย์อาเธอร์ไม่มีอยู่จริง พวกเขาเชื่อว่ากษัตริย์อาเธอร์ได้รับต้นแบบจากลูชิอัส อาโทริอัส แคสตัส แม่ทัพของโรมันที่มีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่สอง ก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมีการแต่งเติมเรื่องราวของอาร์โทริอัสให้กลายเป็นเรื่องราวของกษัตริย์อาเธอร์ไปในที่สุด เจ็ด ต้นฉบับไวนิชข้อเขียนปริศนา ต้นฉบับไวนิชหรือข้อเขียนไวนิชตั้งชื่อตามวินฟริดเอ็ม ไวนิช พ่อค้าหนังสือเก่าเชื้อสายโปลิชอเมริกันซึ่งเป็นผู้ที่ได้หนังสือเล่มนี้มาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง และมหาวิทยาลัยเลวได้ทำรวบรวมก่อนจะพิมพ์ฉบับจำลองขึ้นเผยแพร่เมื่อปี สองพันห้า ข้อเขียนไวนิชมีลักษณะเป็นหนังสือประกอบภาพที่มีความซับซ้อนสูง เชื่อว่าน่าจะถูกเขียนขึ้นในช่วงคริสตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก โดยยังไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนเขียน หรือเนื้อหาภายในนั้นพูดถึงอะไรเนื่องจากมันมีรหัสหรือภาษาที่ไม่มีใครรู้จักมันเป็นหนังสือที่นักรหัส วิทยา ทั้งฝั่งอเมริกาและอังกฤษให้ความสนใจกันมากต่างคนต่างพยายามจะแกะเนื้อหาออกมาให้ได้ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สำเร็จจนถึงขั้นมีคนบอกว่ามันอาจจะเป็นแค่ข้อเขียนมั่วๆที่ถูกทำขึ้นมาเพื่อหลอกให้เราปวดหัวเล่นเท่านั้นก็ได้ แปด ตำนานฆาตกรแจ็ค เดอะริปเปอร์ ถ้าหากพูดถึงคดีฆาตกรรมที่น่าพิศวงและลี้ลับมากที่สุดแล้วชื่อของแจ็คเดอะริปเปอร์ คงเป็นสิ่งที่หลายๆคนจะต้องนึกถึงอย่างแน่นอนเขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่เต็มไปด้วยปริศนา และยังคงหาข้อสรุปไม่ได้ว่าแจ็คเดอะริปเปอร์ตัวจริงคือใครกันแน่ แจ็คเดอะริปเปอร์เริ่มออกฆาตกรรมผู้คนในช่วงเดือนพฤศจิกายน คศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ในย่านไวท์ชาเปลกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษโดยเขาจะฆ่าเฉพาะหญิงสาวซึ่งส่วนใหญ่เป็นหญิงขายบริการ โดยวิธีการฆ่าที่สุดแสนพิสดารและโหดร้ายเป็นอย่างยิ่งจำนวนเหยื่อของแจ็คเดอะริปเปอร์มีการระบุไว้ว่ามีจำนวนห้าศพแต่เชื่อว่าอาจจะมีมากกว่านั้น ตำรวจอังกฤษพยายามไล่ล่าตัวแจ็คเดอะริปเปอร์ให้ได้เร็วที่สุดแต่ทว่าร่องรอยของเขากลับสูญหายไปอย่างเป็นปริศนา แจ็คเดอะริปเปอร์ยังเคยเยาะเย้ยการทำงานที่ล่าช้าของตำรวจอังกฤษโดยการเขียนจดหมายไปถึงมือของตำรวจ แต่ท้ายที่สุดนับตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่สามารถจับกุมตัวแจ็คเดอะริปเปอร์ได้เลย ปล่อยให้เรื่องราวของฆาตกรต่องคนนี้กลายเป็นปริศนาที่ลี้ลับมากที่สุดในอังกฤษจนถึงทุกวันนี้ เก้า สะพานโอเวอร์ทูน สะพานสุสานสุนัข ไม่เพียงแต่คนสุนัขก็ยังมีเรื่องทุกข์ให้นึกฆ่าตัวตายที่สะพานโค้งในมิลตัน ดัมบาดัน ประเทศสกอตแลนด์เป็นจุดที่สุนัขมักจะมาฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดพาตัวเองพุ่งลงจากสะพาน โดยเชื่อว่าเป็นคำสาปจากเด็กหญิงที่โดนโยนลงจากสะพาน ซึ่งคนที่โยนนั้นก็มีพฤติกรรมอยากฆ่าตัวตาย แล้วทำไมมันไม่โดดเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อย่างไรก็ตามสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์ส่งคนเข้ามาตรวจสอบและพบว่า บริเวณสะพานมีหนูและตัวมิงอยู่เยอะซึ่งกลิ่นของมันคงไม่เป็นที่ต้องการของพวกสุนัข ถึงได้พากันโดดลงจากสะพานกันเป็นว่าเล่นงานนี้เลยกลายเป็นเรื่องกลิ่นตัวแทนเรื่องลึกลับซะงั้นนะ สิบ เอส เอส โอรังเมดานรหัสลับก่อนตาย เดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด มีคนได้รับข้อความขอความช่วยเหลือจากเรือบรรทุกสินค้าของชาวดัตช์ข้อความว่า All officers including Captain are dead laying in room and bridge possibly whole crew dead เจ้าหน้าที่ทุกคนรวมทั้งกัปตันนอนตายอยู่ในห้องนั่งเล่นและสะพานเรือเป็นไปได้ว่าลูกเรือทั้งหมดตายแล้ว และพอขึ้นไปบนเรือก็พบว่ากัปตันรวมทั้งลูกเรือตายกันเกลื่อนไม่เว้นแม้แต่สุนัข โดยทุกศพตาเบิกโพลงคล้ายหวาดกลัวอย่างสุดขีดจ้องมองไปยังดวงอาทิตย์บางศพยกมือชี้ไปยังอะไรบางอย่างด้วย สาเหตุการตายของสิ่งมีชีวิตบนเรือยังคงเป็นปริศนามาจนทุกวันนี้บ้างก็สันนิษฐานว่า เกิดจากการโดนก๊าซพิษคาร์บอนมอนอกไซด์ บ้างก็บอกว่าบนเรือบรรทุกสารพิษแล้วเกิดรั่วไหลออกมากลางทาง หรือบางคนก็บอกว่าเป็นเพราะมนุษย์ต่างดาวยังไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วมันเกิดจากอะไร ยังมีปริศนาลึกลับแบบนี้อีกมากมายแล้วเราจะกลับมาในภาคต่อไปกดติดตามมิสเตอร์ไอสตวยรอกันไว้ได้เลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดไปคอมเมนต์ให้แอดเพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะอยากให้แอดมินทำคลิปถัดไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ